วัดปราสาทแห่งจังหวัดนนทบุรี ตำนานเรื่องราวความหลอนที่ไม่เคยเจือจาง เรื่องราวความหลอนที่วัดปราสาทยังมีให้พูดถึงกันตลอดนับจากอดีตจนถึงปัจจุบัน วันนี้เราจะขอหยิบเอาเรื่องราวของวัดปราสาทมาเล่าสู่กันฟังอีกครั้ง วัดปราสาทตั้งอยู่ในหมู่ที่สี่ บ้านบางกลาง ตำบลบางกลาง อำเภอเมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี เป็นวัดที่สร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย มีอายุไม่ต่ำกว่า สี่ร้อย ปี วัดมีพระอุโบสถแบบทรงมหาอุดซึ่งเป็นเอกลักษณ์ ภายในปิดทึบไม่มีหน้าต่าง มีจิตรกรรมฝาผนังเป็นสีผุ่น วัดปราสาทถือเป็นวัดที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมาย นอกจากพระพุทธรูปพ่อใหญ่หรือพระเจ้าปราสาททองแล้ว ยังมีรูปเหมือนหลวงปู่สน พระเกจิอาจารย์ชื่อดังอีกด้วย โดยว่ากันว่าแต่เดิมวัดปราสาทใช้เป็นที่ซ่องสุมกำลังทหารในยุคสมัยอยุธยา และเชื่อว่าสถานที่แห่งนี้น่าจะเคยถูกใช้เป็นลานประหารนักโทษเก่ามาก่อนอีกด้วย นอกจากวัดปราสาทจะมีชื่อเรื่องความเก่าแก่และสถาปัตยกรรมที่สวยงามแล้ว ที่นี่ยังมีเสียงเล่าลือว่าผีดุ ผีดุขนาดที่ว่าถูกจัดอันดับให้อยู่ในสิบสถานที่ที่ลือว่าเฮี้ยนที่สุดในประเทศด้วย ถ้าใครเคยไปเที่ยววัดแห่งนี้น่าจะพอนึกภาพออก ในช่วงกลางวันจะมีผู้คนเข้ามาเยี่ยมชมสักการะ แต่ถ้าหลังช่วงเย็นไปแล้ว บรรยากาศจะดูรกครื้ม เงียบสงัดและน่าวังเวงแบบสัมผัสได้ ส่วนเรื่องราวความหลอนภายในวัดนั้น มีให้พูดถึงกันอยู่หลายจุดด้วยกันดังต่อไปนี้ จุดที่หนึ่ง ศาลเจ้าแม่ตะเคียนทองเฮียน ก่อนวันที่ สิบหก และวันที่หนึ่งของทุกเดือน จะมีผู้คนมาขอเลขเด็ดกับเจ้าแม่ตะเคียนไม่เคยขาด บางรายโชคดีถูกหวย รวยเบอร์ได้โชคได้ลาภกันไปก็มาก แต่อีกด้านหนึ่ง ใครก็รู้ว่าศาลแห่งนี้นั้นเฮี้ยนอย่าบอกใคร ชาวบ้านที่เจอมักจะเล่าตรงกันว่า วันดีคืนดีช่วงโพล้เพล้หรือช่วงหัวค่ำ เวลาเดินผ่านศาลมักจะเห็นเป็นผู้หญิงแต่งชุดไทยยืนอยู่บริเวณใกล้ๆกับศาล หรือบ้างก็ว่าเวลาเดินผ่านศาลแล้วมองเข้าไป พบเห็นเป็นกลุ่มควันที่ลอยออกมาจากต้นตะเคียน เมื่อเพ่งมองดูควันนั้นกลับเห็นเป็นหน้าของผู้หญิงลอยออกมาก็มี เรียกว่าพอนึกภาพตามแล้วอดขนหัวลุกไม่ได้เหมือนกัน จุดที่สอง ตำนานศาลพระนางอุสาวดีเทวี เรื่องเล่าของคนโบราณบอกว่า เดิมทีก่อนจะสร้างศาลแห่งนี้ขึ้นมา เคยมีชาวบ้านที่อาศัยอยู่รอบๆวัด ฝันถึงแม่หญิงสูงศักดิ์นางคนหนึ่งหน้าตาสะสวัย พอมีคนฝันคนเจอกันบ่อยๆ จะเรียกผู้หญิงคนนั้นว่าแม่นางคนสวย แต่พอไปสืบประวัติดูก็เข้าใจได้ว่า ผู้หญิงคนนั้นท่านน่าจะเป็นชายาหรือสนมของพระเจ้าปราสาททอง ซึ่งมีสถานะเป็นเจ้าของสถานที่แห่งนี้มาก่อน โดยเมื่อก่อนเรือนของท่านจะตั้งอยู่ด้านหลังวัด เมื่อทราบดังนั้น ชาวบ้านที่เชื่อและศรัทธาจึงช่วยกันตั้งศาลขึ้น แล้วให้ชื่อว่าศาลเจ้าอุสาวดีเทวี โดยบริเวณที่ตั้งศาลพอตกดึกบรรยากาศจะวังเวงและน่ากลัวมาก มีคนเล่าว่าบางคืนมีคนเห็นเจ้าแม่ออกมาเดินไปเดินมาตรงแถวแถวบริเวณนั้น หรือใครที่ผ่านวัดมาไม่เคยรู้เรื่องราวของที่นี่มาก่อน เห็นผู้หญิงใส่ชุดไทยนั่งอยู่ใกล้ๆกับศาล ก็เลยคิดว่าเขามาถ่ายหนังก็เลยไม่ได้สนใจอะไร พอมารู้ตัวอีกทีว่าที่เห็นนั่นน่าเป็นเจ้าแม่อุสาวดีเทวี ก็ถึงกับขนหัวลุกกันเลยทีเดียว นอกจากนี้ที่ผ่านมายังเคยมีคนเล่าว่า หากมีใครไปแสดงกริยาวาจาจ้วงจาบหยาบคาย ไม่เคารพผู้เป็นเจ้าของสถานที่ ก็มักจะพบกับเหตุการณ์แปลกๆ เจอสิ่งลี้ลับหนักเบาไม่เท่ากัน จนผู้ที่ไปลบหลู่จึงต้องกลับมาขอขมาพร้อมธูปเทียนเสมอๆ โดยที่ปัจจุบันศาลเจ้าแม่อุสาวดีเทวีนั้นได้ย้ายไปอยู่ทางด้านหน้าวัดแล้วซึ่งติดกับถนนใหญ่ จุดที่สาม ศาลาเก็บศพโบราณ หากใครเคยไปวัดปราสาท จะเห็นกุฏิไม้และศาลาเก่าๆสภาพผุพังอยู่หลายหลังเหมือนกัน โดยที่ในแต่ละหลังก็ล้วนแต่มีเรื่องเล่าทั้งนั้น เคยคุยกับชาวบ้านที่อยู่ละแวกวัด ว่าวัดปราสาทยังมีโรงเก็บศพเก่าที่ปลูกเป็นศาลาไม้ไว้หลังหนึ่ง ซึ่งเดิมทีทางวัดตั้งใจจะบูรณะใหม่มาเป็นศาลาให้พระและชาวบ้านได้ใช้ประโยชน์ แต่ปรากฏว่าก่อสร้างยังไงก็ไม่เสร็จ เพราะมักจะเกิดเหตุบางสิ่งบางอย่างมาขัดขวางอยู่เสมอ ว่ากันว่าบางทีอาจจะเป็นเพราะอาถรรพ์ของศาลาเก่าแห่งนี้ก็ได้ จุดที่สี่ กุฏิหลอนกับเรื่องเล่าของพระที่เคยมาผูกคอตาย มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับพระที่เคยมาเสียชีวิตที่วัดแห่งนี้ แต่ข้อมูลไม่แน่ชัดว่าท่านเจ็บป่วยจนมรณภาพ หรือว่าผูกคอตายกันแน่ แต่วิญญาณของพระสงฆ์รูปดังกล่าวก็เป็นที่พูดถึงกันไม่น้อย ไม่ว่าจะเป็นเหล่าพระเณรที่อยู่ร่วมวัด หรือชาวบ้านที่อยู่แถวนี้ ที่ต่างเคยพบเจอวิญญาณของผู้ตายออกมาปรากฏตัวหลอกหลอนอยู่บ่อยๆ อย่างไรก็ตาม เนื่องจากเหตุการณ์นี้ผ่านไปหลายปีแล้ว ปัจจุบันคงไม่ค่อยมีใครพบเจอเหมือนแต่ก่อนแล้ว จุดที่ ห้า ป่าช้าด้านหลังวัดเฮียน เป็นที่เลื่องลือว่าป่าช้าด้านหลังวัดนั้นเมื่อก่อนน่ากลัวอย่าบอกใคร แต่เดิมสภาพตรงนี้คือป่าช้าที่คนสมัยก่อนเอาศพมาฝัง และใกล้ๆกันก็มีโกดังเก็บศพที่เป็นเพลิงสังกะสีอยู่เก่าก่อน โดยชาวบ้านที่อาศัยอยู่ด้านหลังวัด เวลาเดินผ่านป่าช้าทีก็ต้องพากันขนหัวลุกเป็นแถว บางเล่าว่าเห็นเป็นเงาดำๆของใครก็ไม่รู้ มันนั่งยองๆอยู่ตรงโกดังเก็บศพ หรือเห็นเป็นลักษณะเหมือนคนคลุมผ้าห่อศพสีขาวลอยแล้วต้องตามมาก็มี ต่อเมื่อเวลาผ่านไปทางวัดได้มีการปรับปรุงพื้นที่นำโกดังเก็บศพมาใช้เป็นที่เก็บของแทน ความน่ากลัวต่างๆ จึงค่อยๆเลือนหายไปตามกาลเวลา ถ้าคุณชอบเรื่องราวตำนาน อาถรรพ์สิ่งลี้ลับแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแจ้งเตือนทางช่องของเรา เรื่องหลอนนอนเช้า สวัสดีค่ะ